สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น 99 ครับ ช่วงนี้จะไม่มีการเข้าไปตัดต่อนะครับ ก็เลยเอาแบบสดๆนะครับเพราะต้องการความไวและกระชับนะครับ ก็คือ ในคลิปก่อนนู้นนะครับ ก็คือเจ้า notebook เครื่องนี้นะครับ ลง Windows 10 ไว้นะครับ แล้วก็ จะลง Windows 11 นะครับ ในครั้งก่อนมันลงไม่ได้ครับ ก็ผมก็เลยทำแฟลชไดรฟ์แก้เพื่อให้ลง Windows 11 ได้ครับ ก็เดี๋ยวมา test เลยว่ามันลงได้ไหม แต่ในคลิปก่อนหน้าคือ ผมลงใน Core i3 OEM ไปแล้วก็สำเร็จนะครับ แล้วก็มาเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสเปคตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดลองเลยเผื่อใครที่จะมีนะ โอ้ยกล่องก็ไม่ค่อยจะสแกน เดี๋ยวนะครับขอให้มันสแกนแป๊บ มันแสงมันไม่พออ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงครับ เพราะว่า กล้องผมไม่สแกน ที่ว่ามันไม่สแกนคือ ผมน่าจะซื้อกล้องเลนส์ใหญ่เกินไปนะครับ มันก็เลยสแกนช้านะครับ ถ้าไกลๆก็จะสแกนง่ายนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สเปคนะครับ สเปคตามนี้นะครับ คอมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่นะครับ การ์ดจอก็512ก็คือครึ่งจิกนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมา เริ่มกันเลยครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้านะครับ เปิดเครื่องไว้อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเข้าหน้า BIOS นะครับ ก็เสียบเข้าไป มับ นะครับ ถ้าใครทำแบบนี้ แล้วมันไม่ขึ้นอย่างผมก็ให้กด F2 เอานะครับ เป็น รุ่นนี้ครับก็กด F2 นะครับ F2 ย้ำๆก็เดี๋ยวจะเข้าหน้า BIOS ไปเซตให้เป็น USB หลายท่านอาจจะทำได้แล้ว แต่หลายท่านยังไม่เคยทำก็ลองทำวิธีนี้ก่อนครับ เปิดเครื่องไว้ปกติเรานี่แหละครับ แต่นี้ผมเปิดจนมันพักหน้าจอนะครับ เพื่อจะมาถ่าย เราก็มาคลิกเลยไม่ต้องสนใจนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ นี่มุมนี้นะครับ คลิก ยืนยันกดนี่เลยนะครับ คือเริ่มระบบคอมใหม่นะครับ ให้เริ่มระบบคอมนะครับ กด เริ่มเลย เหมือน reboot นะครับ ให้เรายืนยันว่าจะเริ่มไหมนะครับ พอมาอยู่หน้า <laughs> standby โอเค รอสักครู่ แต่อันนี้ผมจะลองเชื่อมเน็ตดูนะครับว่ามันจะมีผลอะไรไหม เพราะว่าในเจ้าตัว i3 OEM ตัวเนี้ยผมไม่ได้เชื่อมเน็ตนะครับ รหัสที่ลงไว้มันก็หาย อันนี้มันเป็น Windows ติดเครื่องไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเชื่อมเน็ตแล้วมันจะทำงานเหมือนเดิมไหมกับโค้ด Windows ที่มันถูกฝังไว้ในเครื่องนะครับ ตัวนี้มัน เมนบอร์ดมันถูกฝัง Windows ไว้เองครับ เวลาผมลง Windows ถ้าเชื่อมอินเทอร์เน็ตมันก็จะเหมือน เขาเรียกอะไรอะ install ให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ เหมือนว่า ไม่ต้องใช้รหัสอะครับ เหมือนมันอยู่ในเครื่องเองอะนะครับ เมนบอร์ดอันนี้ผมเลยจะทดลองกับเจ้า Windows 11 ดูนะครับ เพราะไหนๆเรา ใช้ มันอยู่แล้วนะครับ ผมก็ชอบลองของใหม่ แต่ที่ผมลองกับ Core i3 OEM ตัวนี้ครับ ลื่นครับ ลื่นลื่นลื่นผมพูดเลยว่ามันลื่นกว่า Windows 10 นะครับ ลื่นกว่า Windows 10 จะด้วยที่ว่าเขาน่าจะพัฒนาครับเพราะว่า Windows 10 อ่ะ มันถูกออกแบบมาให้ใหญ่เกินไปครับใหญ่จนแบบ เวลารันระบบถ้าเครื่องเราไม่แรงนะ พูดได้เลยว่ามันปวดหัวนะครับ ปวดหัวมากนะครับ แต่ถ้า เครื่องแรงๆไม่เป็นไรนะครับ จนผมท้อผมเลยต้องมาใช้เป็น Windows 7 นะครับ เป็น Windows 7 ธรรมดาตรงนี้ผมขอเลือกภาษาไทย คือภาษา รู้สึกว่าตัวนี้จะลงภาษาไทยไวมากนะครับ ที่ผมลงเมื่อคืนนี้ลงแป๊บเดียวเองภาษาไทยเสร็จเลยครับ ทั้งที่เน็ตก็ไม่ได้แรงครับ แต่ถ้า Windows 10 เราอะลงภาษาไทย โอ้โห บอกเลยครับ โหลด เอาหวานเย็นไปแช่ในตู้ออกมาหวานเย็นแข็งอะ ยังโหลด แท็บภาษาไทยไม่ครบเลยครับ โอ้ปวดหัวครับ มาแล้วก็เน็กไปเลยนะครับ ต่อ อันนี้ผมจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตไว้เลยนะครับ ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่สนใจนะครับ แต่ผมจะลบแต่ไดร์ของตัว Windows นะครับ ไดร์ของ ที่มีตัว Windows ผมจะไม่ลบนะครับ เพราะตัวนี้ผมจะไว้ทำงานนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ผมไม่มีรหัสนะครับ เนี่ยผมไม่มีรหัส อันนี้ก็คือผมจะใส่รหัสแล้วก็ไม่มีรหัสนะครับ ตัวเนี้ยผมต้องเลือกว่าไม่มีรหัสไปก่อนนะ เลือกไม่มีรหัสนะครับ เลือกไป รอสักครู่ ก็ลงตัวเดิมนะครับ ชอบลงโปร มันก็จะมีแต่ตัวนี้ที่ได้มามันจะเป็นแค่ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นได้มาจากเว็บนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า Windows 11 Pro N เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อยากรู้เหมือนกัน ก็เลือกเป็นโปรธรรมดาไปก่อนนะครับ Pro N ไว้ทดลองให้ทีหลังนะครับ ว่ามันคืออะไร ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร มาเน็กไปก่อนครับ โอเคใช่ไหมครับ ลงได้ครับจากวันที่แล้วเมื่อวานที่ทำคลิปตอนประมาณบ่ายๆที่ลงไปลงไม่ได้นะครับ เครื่องนี้ แต่ตอนนี้แก้ไขใหม่นะครับ ก็คือลงได้ครับ ผมมีตัวแก้ไขนะครับ ให้เข้าไปเอาที่ ใต้ล่างลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็มันจะมี ตัวเขาเรียกตัวแก้ไขไว้นะครับตัวนี้ต้องผมขอ format ก่อนนะ ถ้าผมไม่ format มันน่าจะไม่พอติดตั้ง โอเค format ฟึบ ตัวนี้ผมอาจจะปล่อยไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเน็กไปนะครับ ตัวนี้ก็รอนะครับ รออย่างเดียวนะครับคือการรอ ใกล้เสร็จแล้วครับช่วงนี้ห้ามไปไหนครับ เพราะต้องชักแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ต้องรอชักแฟลชไดรฟ์ออก นี่ครับ รอเครื่องดับนะครับแล้วก็ชักแฟลชไดรฟ์ออกนะครับรอให้มันดับปุ๊บไปนะครับแล้วค่อยชักแฟลชไดรฟ์ออกอย่าใจร้อนไม่ต้องรีบนะครับจับไว้ แล้วก็ดึงแค่นี้เองเสร็จนะครับไม่ต้องทำอะไร แล้วก็รอครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพบกับ หน้าตาใหม่ของ Windows 11 นะครับ ตัวแรกแบบ โคตรเสียใจเสียดายกลัวลง Windows 11 ไม่ได้ อันนี้คือลงผ่านแล้วครับ notebook เครื่องนี้มันผมว่ามันโคตรใจไหลนะครับ มันน่าจะตก 20 ปีแล้วมั้งเครื่องนี้นะครับใกล้ๆอ่ะไม่ได้ก็ใกล้เคียงอ่ะนะครับ แต่มันก็ยังอยู่กับผมได้นานมากนะเครื่องนี้นานมากนานจริงๆนะครับ และไม่งองแงเลยนะครับ แบตก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่แบตใช้ได้ครับแบตใช้งานได้แต่ผมเสียบชาร์จคาเลย นะครับจะไม่อยากให้แบตมันทำงานหนักนะครับ จอดับไปแล้วนะครับ รอ เครื่องเปิดขึ้นมา มันดับหลายรอบครับการลง Windows แต่ละครั้งจะเปิดติดดับเปิดติดดับ ประมาณ 2-3 รอบครับ เพื่อเข้าระบบครับ แต่อันนี้ผมทดลองนะครับ เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเปิดติดเปิดติดอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าของ ท่านผู้ชมที่ลง Windows นะครับ ผมไม่แนะนำให้เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่าเชื่อมอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเชื่อมอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ค้างได้นะครับ แต่อย่างผมค้างไม่เป็นไรค้างคนเดียวผมก็ลงใหม่นะครับ แต่อันเนี้ยผมลองเชื่อมอินเทอร์เน็ต ผมอยากจะดูว่ารหัส Windows ผมมันจะกลับมาไหมนะครับ เดี๋ยวรอก่อน ถ้ากลับ ก็ ผมก็จะได้บอกวิธีว่าให้เชื่อมเน็ตไว้นะครับ จะได้ไม่ต้อง ไปหารหัสมานะครับ หรือว่าไปค้นรหัสเก่าที่เราเคย ลงไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ เริ่มขึ้นมาตรงนี้เป็นแวว Windows 11 นะครับ เป็นโลโก้ค่อยแจ่มขึ้นมา มันเป็นการ เปิดตัว ที่เปลี่ยนไปจาก Windows ทั่วๆไปครับ เหมือน ตัว Microsoft เขา ภูมิใจนำเสนอเจ้า Windows 11 นี้จริงๆนะครับ โอเค ตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็น ประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ อย่าเลือกเป็นประเทศ <laughs> สหรัฐอเมริกาหรือต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวช่วงเวลาและวันที่มันจะเพี้ยนไปหมดนะครับ เลื่อนหน่อย อุ้ย ผมก็ นั่นไปแป๊บหนึ่ง เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ถึงหน้านี้ให้เลือกภาษาไทย ประเทศไทย ประเทศไทย เดี๋ยวจรวดจะไปไม่ถึงประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหาประเทศไทยเรามันจะอยู่ ลึกนิดนึง ผมไม่แน่ใจมันจะอยู่ลึกแค่ไหนนะครับ มือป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 ือเป็นธรรมดาประเทศไทยเราอยู่ล่างไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่อ่ะ เดี๋ยวเพราะถ้าผมก็ โอเค เดี๋ยวเลือกก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวมันไม่เจอนะประเทศไทย Made in Thailand แฟนแฟนเข้าใจ ผลิตผลคนไทยมันอยู่ตรงไหนวะ ไหนวะ Made in Japan ไหนวะ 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 อุ้ย มือก็หวั่นเจอแล้วประเทศไทย โอ้เลื่อนหาตั้งนาน เดี๋ยวจะรวดมาประเทศไทยไม่ได้นะมันต้องเลือกประเทศไทยไปก่อน บอก เขาเรียกบอก พิกัด ให้จรวดมาเราก็คลิก อันนี้คลิปนี้จะยาวนะครับ ยาวนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเลื่อนหาแล้วนะครับ มันไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ เลือก ผมก็ไม่จะไปเลือกอะไรอ่ะมันไม่มีไทยอ่ะ มันไม่มีแบบ มันเหมือนเป็นคีย์บอร์ด แปลกๆอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกไทยไม่ได้ครับว่าเลือกได้อังกฤษครับ ก็ต้องเข้าไปโหลด แท็บภาษาไทยเอาใหม่ครับ ก็เลือกไปอย่างเดียวครับ ตอนนี้ <laughs> กดงูไปนี่คลิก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 นะครับ เชื่อมเน็ตมันจะประมาณนี้ครับ มันจะหมุนจิ้ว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 นะครับ คลิปจะยาวนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการทดลองด้วยครับ ทดลองเชื่อมอินเทอร์เน็ตอย่างที่บอกนะครับ ก็ สามารถไปเอาลิงก์แก้ไข แฟลชไดรฟ์ที่ ลง Windows ไม่ได้นะครับ พอลงเข้ามาแล้วเครื่องบอกว่า ไม่ตรงตามข้อตกลงนะครับ ก็โหลดไฟล์แก้ไขได้ใต้คลิปนี้นะครับ พอถึงหน้าต่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้เลือกอันบนนะครับ แต่ถ้าสำหรับอย่างเราเลือกแล้วนะ ก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อแป๊บ หลังจากตั้งชื่อเสร็จเราก็กด next เลยนะครับ password อย่าใส่นะครับ ก็บอกหลายๆคลิปนะครับว่า password อย่าใส่ถ้าจำไม่ได้นะครับถ้าจำได้ก็โอเค มันก็ปลอดภัยสำหรับเราครับ อันนี้ก็คือเขาก็จะถามเราว่าการป้องกันการสแกนอะไรเงี้ยครับ ก็ ทุกอย่างนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ อันเนี้ยแล้วแต่ละคน กดยอมรับอย่างเดียวนะครับ ห้ามไปปิดตุ่มอะไรใดๆนะครับ <laughs> ยอมรับ เพราะอาจจะมีผลในการติดตั้งไม่สำเร็จนะครับ ยอมรับอย่างเดียว รอครับ ขึ้นมาแล้ว ให้เราดูแลคุณ ในยามที่คุณโปรแกรมล่ม <laughs> ประมาณนั้น คือผมบอกแล้วว่า Windows ตัวเนี้ยมันกราฟิกสวยสวยครับสวยสวยสวยเลยล่ะนะครับ อันนี้หน้าต่างนี้ก็แล้วแต่เครื่องแต่ละคนนะครับ บางคนก็รอเกือบ ครึ่งชั่วโมงก็มีหรือ 10 นาที หรือ 5 นาทีแล้วแต่เครื่องนะครับ ไม่ต้องตกใจ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวครับ ก็ เข้ามาแทบไม่ทันนะครับ ก็เลยมาอัดต่อได้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เห็นหน้าตอน เปิดโฉมขึ้นมาเลยนะครับ ก็หน้าต่างจะเหมือน Android นะครับผมพูดเลยว่าหน้าต่างคล้ายๆ Android นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ แป๊บ เราตั้งค่า เพื่อเข้าหน้าเดสก์ท็อปนะครับ สักครู่ถ้าของ Windows 10 เราจะอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับ เมนูอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะต้องมาอยู่ด้านล่างนี่แล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่นี่แล้วนะครับ ทุกอย่างจะถูกย้ายนะครับ ย้ายมานะครับ แต่ลื่นนะครับ บอกเลยว่าลื่นกว่า Windows 10 แน่นอนนะครับ ลื่นมากนะครับ คือเป็นการออกแบบที่ลื่นจริงๆนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลง driver การ์ดจอนะครับ ก็จะประมาณน่าจะเบอร์นะครับ เราต้องเดี๋ยวค่อยลงให้ครับ หลังจาก ตัดคลิปเสร็จนี่ครับ Windows 11นะครับ นี่ตัวสเปคผมจะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเครื่องรุ่นนี้ Pentium ด้วยนะครับ Pentium Windows 11 นี่ครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมกดพันให้ดูครับ ครับ ก็ สรุปว่าเครื่อง รุ่นเก่าก็สามารถลง Windows 11 ได้นะครับ จากในคลิปที่แล้วคือต้องมีการแก้ไขนะครับ คลิปที่แล้วคือลงมันลงไม่ได้เลย ผมก็ตกใจนะครับทำไมเครื่องลง Windows 10 อยู่ทำไมลง Windows 11 ต่อไม่ได้นึกว่าเครื่องคือสเปคเครื่องเราไม่แรงพอนะครับ ก็ต้องลงคลิปแก้ไขให้นะครับ ก็คือเราต้องมีตัวแก้ไขแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ คือไฟล์ ISO ที่ปล่อยมาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาลงเครื่องได้เลยนะครับ ต้องมีโหลดไฟล์แก้ไขนะครับ ก็ ไปเอาไฟล์แก้ไขของ Windows 11 ได้ใต้คลิป ลิงก์นี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด ติดตามช่อง ใหม่ให้ผมสักหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจ สักนิดหนึ่งยังดีครับ กดแล้วก็ไม่ต้องกดสั่นกระดิ่งก็ได้ครับ ขอให้แค่ช่องผมสามารถเปิดการค้นหาได้ ก็จะเป็นความกรุณาอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ